ทาโร่ เดี๋ยวนี้ ทาโร่ครับ หมาทาโร่ อันนี้ก็ลูกพี่นาคเหมือนกันครับ ลูกพี่นาคตัวผู้ ไปอยู่ต่างบ้านพร้อม หล่น ชื่อทาโร่ลูกพี่นาคเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนพี่นาคเท่าไหร่เพราะว่าเขาขนสั้น เขาไม่เหมือนพี่นาค แต่ว่า สีได้ สีกับเหมือนสีช็อกโกแลต นี่กลับบ้านเก่า เขามาเที่ยวบ้านเขาอยู่เลยครับ ทาโร่กับจิมมี่ จิมมี่อยู่ใต้ท้องรถ พร้อม ไปอยู่ต่างบ้านพร้อมเลย ไม่ยอมอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้ครับเขาไม่ถูกกันนะ พอเขาชอบทำเขาก็เลย พอเขาชอบกัด เขาก็เลยไปหนีไปอยู่ อีกบ้านหนึ่ง หมดแล้ว หมดแล้ว ทาโร่เอ้ย นานๆเขาจะกลับมาสักครั้งหนึ่ง กลับมาเยี่ยมบ้าน อ่ะ กินขนม มาบ่อยๆจะได้กินบ่อยๆขนมอ่ะ พร้อม ไปอยู่บ้านที่เขามีหมาเยอะๆก็ อาหารไม่ทั่วถึง หมาเขาเป็น10กินทันกันบ้างไม่ทันบ้าง พร้อมเลยทาโร่ อันนี้พี่จิมมี่อยู่ใต้ท้องรถ ทาโร่กับจิมมี่ หมดแล้ว หมด ครับ สวัสดีก่อนสวัสดีเป็นด้วย ดีครับ ดีครับ สวัสดีเป็นด้วย ตาสีน้ำตาล จมูกสีน้ำตาล เห็นไหมครับ เฮ้ย น้ำลายหยดใส่มือ อันนี้โทรศัพท์กินไม่ได้ ไป พอละ หมด หมดขนมแล้ว ทาโร่ ลูกพี่นาค หอมซี่โครงรวน ว้า เลอเลย อิ่มเลย กินขนมคนเดียว 10 บาท อิ่มเลย ไปละ ทำงานก่อน มาไปเที่ยวบ่อยๆ จะได้กินขนม ไปแล้ว ทาโร่กลับแล้ว